ครับผมก็สวัสดีพี่ๆ FC ชาวมือใหม่สองท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมมือใหม่สองนะครับก็วันนี้ก็มา ส่องพระเครื่องกันนะครับยามดึกนะผมก็ไม่มีอะไรทำกันนะเอาของเก่ามาส่องให้ดูแล้วกันนะครับเผื่อนะครับพี่ๆสนใจนะครับ ก็เริ่มมาที่องค์แรกนะครับก็เป็นของเก่านะครับพอดีเมื่อคืนมีพี่ๆ FC นะครับทักมาถามว่าหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้ยังอยู่อยู่หรือเปล่านะครับก็ยังอยู่นะครับนี่เดี๋ยวลงคลิปให้ดูกันชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับเผื่อท่านใดโดนใจนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา ก็เนื้อหาดีนะครับ ก้นสวยนะค่อนข้างสวยนะฮะ เนี่ยถ้าท่านใดชอบนะครับ เนื้อหาดีเลย ต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินนะครับวัดห้วยเขน นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเป็นพิมพ์อะไรนะ เป็นของเก่ามานานแล้วเนื้อหาดีอีกหนึ่งองค์นะครับ ต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยม นะครับวันนี้ก็ แบ่งจากผู้ใหญ่ใจดีมานะครับตรงนี้ ถ้าท่านใดชื่นชอบนะครับบอกได้นะครับนิยมองค์นี้ก็ สวยนะครับสวยงามมีราคานะครับ เนื้อหาเก่าๆนะครับผิวนี่เก่ามาก อันนี้เป็นพระปิดตานะครับ นี่ก็น่าจะลงรักลงชาติอะไรมานะปิดทองมา นี่ก็เป็นผ้าหูยานะของเก่า วันนี้ก็หลุดจองมานะครับ พระหูยาน กล้องผมอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะซูมเนื้อใกล้ๆเนี่ย ก็พอดูรายละเอียดได้นะครับ นี่ก็เป็น หลวงพ่อสุขนะครับ อยู่ในจับเงิน ข้างหลังก็มีจานะครับสวยองค์นี้นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับเนื้อหาแบบนี้อยู่ในเลี่ยมเงินนะเลี่ยมแบบจับเงิน ท่านใดเป็น FC นะของหลวงปู่สุขต้องไม่พลาดนะวันนี้ผมบอกเลยนะครับ นี่จอบใหญ่นะครับหลวงพ่อเงิน องค์นี้ก็เนื้อหาแบบ ดูกระแสของเนื้อเขานะครับสวยเลย องค์นี้นะครับ ใครชอบนะ ผิวก็มีย่นมีตึงนะครับ เสน่ห์ของผ้าหล่อโบราณ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ นี่ผมก็ได้มาแบบเดิมๆสภาพอย่างนี้เลยนะครับ นี่ก็ของเก่าของเรานะเป็น จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อหาดีเช่นกันนะครับ ข้างล่างก็เป็นพระสมเด็จนะครับ มีเก่าบ้างใหม่บ้างนะครับ นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์เจดีย์หรือเป็นพิมพ์ใหญ่นะ ผมก็ไม่เป็นเหมือนกันนะครับ พระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จก็เปิดไว้ไม่แพงนะแต่ละองค์นะครับ ก็อาจจะมีถูกบ้างแพงบ้างนะครับ เป็นรายองค์ไป นี่องค์นี้ก็จะราคาใช้ได้อยู่ เป็น ฐานแซมนะครับ พิมพ์ฐานแซม ข้างหลังก็เป็นเลี่ยมจับหัวใจเก่านะ ท่านใดเข้ามารับชมและชื่นชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ที่ช่องผมนะตอนนี้ก็ผู้ติดตาม 1,400 คนแล้วนะครับ ฐานแซมอีกหนึ่งองค์นะครับ เนื้อหาดีองค์นี้นะครับ ต้องขอขอบคุณพี่ๆจริงๆครับ ที่ยังคอย ติดตามรับชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ลงคลิปที่ไรนะพี่ๆก็แหมมาปิดพระให้ตลอดเลยครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆนะ ถ้าไม่มีพี่ๆก็ผมก็น่าจะไม่มีผมไปนานแล้วนะฮะ เพราะพี่ๆก็คอยอุดหนุนนะ นี่องค์นี้เป็น กี่ชั้นนะเนี่ย นี่ก็พี่ๆนับกันเองนะ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะ อยู่พลาสติกเก่านะครับ ก็ได้มาแบบนี้เลยนะครับ พวกนี้ผมก็จะได้มาพวกได้มาคู่กับพวกเหรียญพวกอะไรนะ ได้มาแบบว่า แผงชาวบ้านเหมือนเขามากองขายกันนะ ผมก็ ไปเขี่ยแย่งมาได้นะ ก็ เก่านะครับ อันนี้จะเป็นของแต่ตอนนู้นนะ เป็น ของขวัญปากน้ำนะ เป็นผ้าเนื้อ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าผงสุพรรณได้หรือเปล่านะแบบนี้นะฮะ พระของขวัญปากน้ำ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกแล้วก็ข้างในเป็นเลี่ยมเหมือน ไม่ผมดูอาจจะไม่ใช่เงินนะ แต่ผมก็ไม่รู้นะ สภาพก็ยังสวยอยู่นะ สวย เพราะว่าด้วยความที่เขาเลี่ยมเก็บสภาพผิวด้วยกรอบพลาสติกอีกชั้นหนึ่งนะฮะ สวยงามองค์นี้นะครับ ก็ภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งองค์นะครับ ก็ท่านใดที่เข้ามารับชมนะฮะ มีชื่นชอบก็ สอบถามได้นะครับ ผมก็ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมและชื่นชอบโทรมาสอบถามได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ